วันนี้ยายนุ่นจะทำปลาราดพริกนะคะ
ปลาอะไรคะ
ปลาทับทิมราดพริกค่ะ
ค่ะ
ปลาตัวใหญ่มากค่ะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ใส่เกลือไว้นิดหน่อยแล้วก็มีพริกค่ะพริกก็โขลกแล้วค่ะมี รากผักชีแล้วก็กระเทียมแล้วก็พริกจินดานะคะ
ค่ะ
แล้วอันนี้น้ำปลาค่ะ2ช้อนโต๊ะนะคะถ้าไม่เค็มค่อยเอามาใส่อีกค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้น้ำมะขามค่ะ3ช้อนโต๊ะนะคะ
ค่ะ
อันนี้น้ำตาลปี๊บค่ะ2 ช้อนโต๊ะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้พริกค่ะ พริกหั่นเล็กๆนะคะ
พริกอะไรคะ อ๋อ
เอาไว้โรยหน้าค่ะกับผักชีนะคะ
อ๋อตกแต่งอะคะตกแต่งโอเค
เอาไว้ตกแต่งหน้านะคะ
ค่ะ
ไปทอดกันเลยนะคะ
ว้าว
ปลาตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ปลาใหญ่มากเลยค่ะ
เดี๋ยวก็กลับมา
ปลาใหญ่มากๆเลย
เอากระเด็นใส่นะ
ที่เด็ดใหญ่นะโอ้สวยงามแล้วยายนุ่น ว้าว สวยงามตามท้องเรื่องค่ะ
ไปค่ะ ล้างครกนะคะ ล้างครกค่ะ
<laughs> อร่อยแน่เลยยายนุ่นฉุน
น้ำปลานะคะน้ำปลาค่ะ 2ช้อนโต๊ะนะคะ
ปลา ค่ะ
น้ำมะขามค่ะ3ช้อนโต๊ะเกือบ4ช้อน
อืม
น้ำตาลปี๊บนะคะ
อร่อยแน่เลยค่ะยายนุ่น
หนึ่ง พอแล้ว ปิดหัวหน่อย
ว้าว สวยงามตาม ท้องเรื่องนะคะ ดึงเสียง ว้าว
ทางนี้มั่ง
อาหารฮะ สวยแล้ว เสร็จแล้วจ้าปลาทับทิมราดพริกของยายนุ่นจ้าสีสวยน่าทานมากๆเลยนะคะ มาทานข้าวเที่ยงด้วยกันนะคะวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทั้งในประเทศและต่างประเทศนะคะพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องยายนุ่นและ
อยู่นี่ค่ะวันนี้ยายนุ่นพาทุกท่านทานเมนูอะไรคะ
วันนี้ยายนุ่นทำปลาทับทิมทอดค่ะราดพริกค่ะ
ค่ะ
ปลาทับทิมราดพริกนะคะคิดอยากค่ะ
ทานมื้อไหนคะวันนี้
มื้อเที่ยงนั่นแหละค่ะเที่ยงกว่าแล้วค่ะ
มาค่ะบ้านใกล้บ้านไกลในประเทศต่างประเทศนะคะมาทานข้าวเที่ยงกับยายนุ่นหนูนี่ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์กดติดตาม เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วคอมเมนต์ให้กับช่องยายนุ่นหนูนีนะคะถ้าเกิดยายนุ่นกับหนูนีทำอะไรผิดพลาดไปหรือทานไม่สุภาพต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะมาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ
เด้อแม่เอ้าบองโอนคนเจ้ามาหบายในยายนุ่นหนูนีเด้อไงในยายนุ่นเธอทอด ปลาทับทิม น้ำพริก ราด จะงานโม่โม่โม่โฮมในยายนุ่นหนูนีเด้อคนเจ้า เด้อพี่น้องค่ะฟังไทยฟังลาวเด้อค่ะ ไม่กินข้าวกับยายนุ่นหนูนี่เด้อมื้อนี้ยายนุ่นเฮ็ดเมนู ปลาทับทิมทอดราดพริกค่ะ แซ่บๆแซ่บๆมาเด้อค่ะมากินนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ทั้งต่างประเทศนำค่ะ
มาจ้า
เป็นเนื้อเร็วๆอะเลย
มาทานด้วยกันค่ะ
คือเนื้อบ่แข็ง กลางกลาง
อร่อยมากๆเลยค่ะ
มาเลยค่ะเด้อแซ่บๆนำกันค่ะปลาทับทิมตัวบักใหญ่หนึ่งค่ะ
ฉ่ำๆเลยนะ อร่อยไหมคุณแม่
แซ่บๆแซ่บๆอร่อยมากเลย
อร่อยไหม
พอดีเป๊ะเลย
ปลาตัวใหญ่ๆนะคะเนื้อปลาหวานๆมันๆ ราดพริกเข้าไปยิ่งแบบว่า อร่อยค่ะ ตัวปลาเขาก็สดเนื้อเยอะนะคะ แล้วยายนุ่นก็ทอดได้น่าทานมากๆเลยค่ะ บวกกับ ที่ราดพริกเข้าไปนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ ไม่เผ็ดนะยายนุ่น
อืม
พอดีเลย
เผ็ดก็กินเยอะ
เปรี้ยวหวานๆ เผ็ดนิดหน่อย
ไม่ได้เอาส้อมมาตัก
เนื้อปลาก็อร่อย ใช่ไหม เนื้อปลาก็กำลังดีค่ะปลาตัวใหญ่ด้วยค่ะวันนี้
ใจจัง
มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะ หาข้าวหาปลามาทานด้วยกันนะคะ ไอ้ชัดเก่าไว้
<laughs>
ดูอยู่หรือเปล่าไม่รู้ เสียงดัง
ช้อนอะไรหนังจัง แม่ไม่อยากเอาช้อนนะ
<laughs> ตักปลา ตักปลารุนแรง
ทำน้ำราดได้พอดีเลยเนาะ
กำลังดีค่ะ อร่อยมาก วันนี้ชอบทานเนื้อตรงท้อง ปลาค่ะ มันดีค่ะ มันปลาทานได้ค่ะ ทำเสร็จใหม่ๆนี่อร่อยค่ะ ทอดเสร็จใหม่ๆ น้ำราดก็ทำเสร็จใหม่ๆข้าวก็หุงใหม่ๆ
<laughs> ปรุงใหม่หมดเลยทำใหม่หมดเลยค่ะ
สดใหม่ค่ะ สดใหม่จากครัวยายนุ่น
ปลาก็สดๆ
แล้วทับทิมก็สดๆตัวใหญ่ๆเนื้อหวานๆมาจากมาทานด้วยกันค่ะ อร่อยอร่อย เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเท่าไหร่
ลองดีเนาะ ไอ้น้ำมันอยู่ฝั่งนี้ เอาไหม เอาน้ำไหม
แม่ตักมาแล้ว
หัวหายหางหายนะคะ นี่ไปซื้อ บอกไม่ทัน คนขายจัดการเรียบร้อยแล้ว หวังดีนะคะด้วยรักและหวังดี <laughs> เอาออกให้เสร็จสับ กินอร่อย เนื้อปลาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้มันอร่อย ท้องมันดี ไหม มาแล้วเหรอ <laughs> อร่อยมากๆนะคะ
ข้าวจานใหญ่เลอะเลยหมดนะข้าวพูนจาน
อร่อยมากๆเลยค่ะวันนี้ ท้ายนี้ยายนุ่นจะฝากอะไรถึงท่านผู้ชมทุกท่านไหมคะ
ขอบคุณนะคะที่ติดตามชมตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปค่ะขอให้ท่านโชคดีนะคะมีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขไม่เจ็บไม่จนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เวลาที่ยายนุ่นกับหนูนี้ลงคลิปใหม่ๆทุกท่านจะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ